สี่ day สี่ day ห้า หก เจ็ด ก็คือวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เช้า อาทิตย์เช้าตื่นขึ้นมา
อาทิตย์เช้าตื่นขึ้น
ล้างหน้าสระผมน้ำเข้าตาได้ ถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเหงื่อก็เข้าตาได้แล้วอืม
แต่ว่าวันนี้ผมตื่นเช้ามาตาลืมตาไม่ขึ้นเลยมันแห้งมากเลย
อ๋อ มันแห้งมันแห้ง
มันมันผม
อย่างเงี้ยเดี๋ยวสั่งเจลให้ ถ้าเกิดว่าแห้งมากๆ ป้ายเจลก่อนนอนจะได้
ป้ายเจลยังไงอะ
ป้ายเจลเนี่ย สมมติว่าดวงตาเราแบบนี้ใช่ไหม เจลมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ อืม เราก็บีบบน สมมติ สมมติไอ้เป็นตาเรานะ เราก็บีบบนนี้เลย แล้วเราก็หลับใช่ใช่บีบบน
บีบเลยเหรอครับ
protect ตาเราเลย เขาก็จะเคลือบไม่ให้ไม่ให้น้ำตามันระเหยเร็วเนาะ เดี๋ยวพี่สั่งไปให้เพิ่มให้ด้วย
อ๋ออ๋อโอโอเคครับเพราะวันนี้ผมตื่นมาแล้วผมลืมตาไม่ขึ้นเลยผมต้องคลำแล้วก็ไปหยิบอันนั้นมาที่ยาฆ่าเชื้อที่อันนี้แล้วก็หยอดถึงจะได้ครับ
โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอันนี้ให้นะคะดูแลตาให้ดีนะคะ
โอเคครับได้ขอบคุณมากครับ ได้ ได้ครับ